สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับบรรยากาศแรงๆนี่เป็นแรงของวันที่ 22 มกราคม 66 นะครับ แอดกะเดินทางมาจากทางอำเภอเฝ้าไร่นะครับกะ มาพักอยู่ที่ อ่างน้ำพานนะครับ อ่างน้ำพาน เลาะแถวศาลเจ้าปู่บ่อโอนะครับ ทางอำเภอสังคมนะครับ ชมบรรยากาศชมนกนะครับ นก เยอะแยะนะครับ อยู่ในหนองนี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหนองทั้งนั้นเด้อครับเด้อนี่ครับ ส่วนทางด้านนั้นเป็นเกาะกลางน้ำนะครับ แต่ที่เขียวชอุ่มรอบอยู่นี่ก็คือเป็นจอกเป็นแหนเป็นหญ้านะครับ ที่ลอยน้ำอยู่นะครับ ที่ล่องลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ บ่แม่นพื้นดินนะครับเด้อพี่น้อง เป็น หญ้าเป็นจอกเป็นแหนนะครับ แต่ว่า หนาเหลือเกินนะครับ นกมันก็เลย ปีนป่ายไต่ไปเดินได้อย่างสะดวกนะครับ นกหลายนะครับ พี่น้อง อยู่ที่ เกาะเจ้าปู่บ่อโออ่างน้ำพานนะครับ เมื่อนี้นะครับแอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตัวเลขแนวทางก็มีอยู่ว่าของคุณพ่อหมอธรรมนะครับ คุณพ่อหมอธรรมลึกลับนะครับเพิ่นให้มา20หางเดียวนะครับ20หางเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว แอดจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ จะเห็นชัดกันบ่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับคืออยู่ช่วงจุดนี้นะครับ เห็นกันบ่น้อพี่น้อง แอดเห็นเป็น820นี่ครับอยู่ร่วมกันนะครับ อยู่ที่ พุ่มไม้นะครับ อยู่ที่พุ่มไม้อยู่ที่เกาะ ดอนปูเพิ่นนะครับ ดอนเจ้าปู่โอนะครับ แต่ว่าเพิ่นกะอัญเชิญเจ้าปู่ขึ้นไปไว้ที่ศาลเจ้าปู่บ่อโอทางด้านโน้นนะครับ ไกลๆโน้นนะครับ แต่ว่าที่ประทับของปู่แต่ก่อนนะครับก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า เจ้าปู่บ่อโอแต่ก่อนประทับอยู่ณเกาะกลางน้ำนี่นะครับ เป็นเกาะกลางน้ำเด้อครับเด้อ แต่ว่าแอดก็บ่เคยได้เข้าไปจักเทื่อนะครับ ยังไม่เข้าไปสักที ก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะครับเนาะต้องได้นั่งเรือเข้าไปนะครับ นั่งเรือเข้าไปแต่ว่าเข้าไปยากนะครับ จอกแหนเยอะนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นจอกเป็นแหน เป็นหญ้านะครับ ที่ล่องลอยอยู่ตามผิวน้ำนะครับ อ๋อนกหยอกล้อเล่นกัน เยอะแยะมากมายนะครับ นกหลายหลากมากสายพันธุ์นะครับ เป็นสงวนไว้นะครับ เอาตัวเลขแนวทางนะครับ มี 20 นะครับ แล้วก็082นะครับเด้อพี่น้อง สำหรับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้มี 082 แล้วก็ 20 นะครับสำหรับ 3 ตัวก็ สลับกลับเอาด้วยนะครับ สลับและกลับด้วย แล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ทางช่อง สนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ หรือว่าชมเพื่อเป็นแนวทางไว้เปรียบเทียบเบิ้งนะครับว่า จะตรงกับสำนักอื่นไหมจะเข้ากันไหมนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดการตัดสินใจเป็นของคุณพ่อคุณแม่เรานะครับ เอา เจ้าปู่เอ้ยให้เจ้าปู่ ดลจิตดลใจให้ลูกหลานเห็น 820082นี่นะครับก็ให้ออกตรงๆแม่นๆเด้อเจ้าปู่ ให้ลูกให้หลานพร้อมด้วย FC ได้ปลดหนี้ปลดสินได้มีเงินมีทองมาใส่มาสอยได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะครับ นี่ครับ082นะครับ แล้วก็ของคุณพ่อหมอธรรม ของคุณพ่อหมอธรรมเพิ่นกะ20หางเดียวนะครับ ช่วงนี้อยู่ที่อ่างน้ำพันแต่ว่า20ได้มาจากคุณพ่อหมอธรรมทางอำเภอเฝ้าไร่นะครับ ก็คือเอามาลงร่วมในคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่า แอดกลัวว่าจะมืดนะครับ ก็เลย รีบกลับมานะครับ ก็เลยมาพักรถอยู่ที่ อำเภอสร้างคอมอ่างน้ำพานนะครับ สำหรับท่านใดที่มักที่ชอบล่องแพนะครับ ในช่วงหนาแล้ง นะครับโน้นนะครับเป็นแพทั้งนั้นนะครับ ตั้งกล้องให้ดูชัดเห็นกันชัดไหมเนาะครับ ทางด้านนั้นเป็นแพนะครับ ช่วงหน้าแล้งจะมีการล่องแพ นะครับ อ่างน้ำพานส่วนแพน่าจะมีหลายจุดนะครับ มีหลายท่าแพนะครับ น่าจะมี3ท่าแพหรือ4ท่าแพ นะครับแอดกะบ่มั่นใจนะครับ แต่ว่าที่เห็นอยู่กะ ประมาณ3ท่าแพนะครับ แต่ว่า น่าจะมีหลายกว่านั้นเพราะว่าหนอง ใหญ่นะครับเด้อ เป็นบึงใหญ่หนองใหญ่นะครับ โน้นฝั่งโน้นอีกนะครับ ซึ่งก็จะมีเกาะกลางน้ำคล้ายๆกันกับ บึงโขงหลงนะครับ แต่ว่าบ่กว้างบ่ใหญ่ปานบึงโขงหลงนะครับ จะเล็กกว่าบึงโขงหลงนิดนึงนะครับ โน่นไกลๆนู่นก็ใช่นะครับ แต่ว่าเป็นหญ้าปกคลุม ส่วนที่เห็นน้ำชัดๆนั่นบ่กว้างพอประมาณนะครับ เพราะว่าเป็นจอกเป็นแหนปกคลุมไว้นะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวแอดจะนำตัวเลขเขียนตัวเลขมาสรุปให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้เบิ่งได้ชมกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของหมอธรรมลึกลับอำเภอเฝ้าไร่นะครับ ให้ 1 งวดวันที่ 1 มกราคม 66 นะครับ 20 หางเดียวนะครับ 20 หางเดียวนะครับ แล้วก็เจ้าปู่บ่อโอนะครับ แอดเห็นอยู่ที่เป็นเถาวัลย์ไม้นะครับ เป็นเถาวัลย์นะครับ มองไปที่เกาะดอนเจ้าปู่นะครับ บ่อโอ เห็น 082 หางเดียวนะครับ สามตัวหางเดียวในงวดวันที่ 1 มกราคม 66 นะครับ นี่ครับ 082 หางเดียวนะครับ สำหรับสามตัวของเจ้าปู่บ่อโอนะครับ มองไปเห็นเป็นเถาวัลย์ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ 082 หางเดียวนะครับ ส่วนพ่อหมอธรรมลึกลับนะครับ ให้ 20 หางเดียวนะครับ มักชอบกะจัด ขัดกะผ่านนะครับพี่น้อง ถ้าชอบกะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ น้อยๆ เน้นๆ นะครับ พ่อหมอธรรมลึกลับนะครับ 20 หางเดียว เน้นๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทางช่อง 598 พารวยนะครับ แชร์แล้วขอให้ท่านได้รับโชคกันทุกทุกท่านนะครับ อยากได้ปลานะครับ ก็ที่ตลาดปลาอำเภอสร้างคอม อยากล่องแพ ก็ที่อ่างน้ำพานนะครับ อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัยกันทุกๆท่าน โชคดีกันทุกๆคน สวัสดีครับผม